สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม helldivers นะครับ เป็นเกม helldivers เป็นเกม helldivers ภาคแรกนะครับ ผมอาจจะพูดแบบติดๆขัดๆบ้างนะครับ อันนี้คือพูดคนเดียว เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ อ่ะ เข้าเกมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปตรงไหนดี เราไปตรง คนน้อยๆดีกว่าครับ ไปยิงเอเลี่ยน เราเอา ตรงไหนดี เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่ามีคนเล่นหรือเปล่า ไม่มีเลยครับ เดี๋ยวเราไปลุยเดียวกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไป ดาวไหนกันดี ไปดาวนี้ดีกว่าครับ ดาวหุ่นยนต์ เอา เราเล่นด่านระดับมีเดียมแล้วกันครับ ซับซ้อนหน่อย
Hellpod launch sequence initiated. Crew to stations. I repeat,
ลงตรง
crew to stations.
เดี๋ยวเราลงตรงนี้แล้วกันครับ ค่อยขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปนู่น ปืนนะฮะ เอา ปืนนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่า เอาปืนนี้ไปดีกว่า เดี๋ยว ประมาณนี้แล้วกัน
Commencing mission.
ไปดูกันเลย เดี๋ยวรอโหลดสักพักนะฮะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเอา หุ่นยนต์ดีกว่า
Equipment on its way.
กดผิด ยิงจรวดไปหมดเลย ไปยิงเลี่ยง ภาคหนึ่งมุมมองเป็นด้านบนนะครับ ไม่เหมือนภาค2ที่เป็นแนว FPS เลย มันเรียกพวกมันเรียกพวกมาแล้วมันเรียกพวกมา เฮ้ย เดี๋ยวไปยิงรถทาน หมามาแล้ว หมามันน่ารำคาญนะครับ มันชอบไปสตันให้เราล้ม แต่ดีที่ผมมีหุ่นอยู่ 4 วิละ ต่อไปไปทางโน้น ไป ผมเคยเล่นด่านยากๆมาแล้วนะครับ ไอ้ด่านพวกด่านเอ็กเปิดอะไรพวกเนี้ย ยากจริงครับมันต้องเล่นแบบต้องเล่นหลายคนเนี่ย ไป เกมนี้มันต้องออดิชั่นเล่นนะฮะเผื่อใครไม่เคยแบบ เผื่อใครไม่เคยรู้ว่าเกมเป็นเกมแนวอะไร
Defensive equipment inbound.
อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับ ไปยิงให้เก่งยิงให้เก่ง เออ ที่ว่า เวลาขึ้นหุ่นยนต์ชอบกดคลิกขวานะ มันกลายเป็นจรวดแทน ถ้าเราถือปืนกดคลิกขวาเป็นการเล็งใช่ไหมครับ ชอบกดเผลอไปโดน ไปเสร็จ โอ๊ยโดนอะไรอะ โดนหุ่นทับ what ตายไปยัง เออ โอ้โห กว่าจะเสร็จ เออ สักที เฮ้ยโดนอีกแล้ว ตุ่มจะหมด หมดแล้ว จะเหยียบเหยียบ อุ้ยหนาวหนาว อยู่ไหน อันนี้คืออ๋อ เอ้ยอันนี้ทำไงนะเนี่ยลืมละ จะกดแท็บดูดิ อ๋อ เดี๋ยวผมใช้นี่ไม่ได้ลืม
Defensive equipment inbound.
โอ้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  เก็บ อย่างช้าเลย นี้ อ๋อ ไอ้ต้องทำไงนั่นเนี่ย อ๋อ ลืม
Equipment on its way.
นี่ได้ไกลพอละแล้วปากกาบ้านอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ มันไม่โดนเหรอ บอกนะต้องปาให้โดนนั่นน่ะ โอ้โห โอ้ ถูกแล้วนี่ ไปกลับบ้าน กินช้าเดินช้า
Extraction confirmed. Shuttle inbound. ETA T-minus 1 minute 30 seconds.
เออเออเออโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยจะมาตายอันนี้ไม่ได้เลย
T minus 1 minute.
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเอ้ย โอ้ เดี๋ยวจะเชื่อ พาไปนู้นก่อน
Defense drop incoming. ETA
สัตว์
T minus 30 seconds.
โอ้ย หมา
ETA T minus 15 seconds. ETA T minus 10 seconds.
เฮ้ย
T minus 5 seconds.
เชื่อหมา
Shuttle arriving.
รีบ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 โอ้กระต่ายโอ้ นี่ขนาดเล่นคนเดียวนะเนี่ย โหมด hard โอ้โห นี่ขนาดเล่นโหมด hard นะเนี่ยโคตรยากเลยอะ มันต้องเล่นหลายคนเกมนี้ เดี๋ยวฝีมือเราไม่ถึงวะ3 ดาวครับ3 ดาวตึงๆ ได้อะไรอีกไหม17แล้วไป วันนี้พอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวไปซ้อมมาอีกรอบดีกว่า เดี๋ยวผมปิดคลิปแค่นี้แหละเดี๋ยวผมไปซ้อมมาอีกรอบ จะได้เก่งๆกว่านี้ งั้นวันนี้ก็ ไปละสวัสดีครับ